คุณผู้ชมไปอีกหนึ่งเรื่องทุกข์ของชาวบ้านเหมือนกันค่ะ คุณตาสองคนคนหนึ่งเนี่ยอายุ 80 ปี อีกคนหนึ่งอายุ 70 ปี คือไปตัดไม้พยุงในที่นาของตนเอง คือไม้พยุงมันล้มทับขวางทาง ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการก็เลยไปตัดไม้พยุง แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัวไป ประเด็นนี้กลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลนะคะว่าทำไมเจ้าหน้าที่ถึงจับกุมโดยไม่ดูเจตนาค่ะ แต่ว่าก็ยืนยันแล้วว่าเป็นความผิดจริงๆนะคะ เพราะว่าไม้พยุงถือว่าเป็นไม้หวงห้าม ล่าสุดนะคะก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ พยายามที่จะยื่นมือเข้าไปเยียวยาคุณตาทั้งสองคนนี้นะคะ โดยทางสำนักงานคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพภาค 2 ค่ะ ลงพื้นที่ไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว เพื่อเตรียมขออนุมัติจากผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ขอประกันตัวโดยใช้หลักทรัพย์ของรัฐเป็นเงินคนละประมาณ 80,000 บาท รวมแล้ว 2 คนคือ 160,000 บาท ก็จะไปประกันตัวคุณตาทั้งสองคนนี้ที่ศาลนะคะ โดยผู้อำนวยการสำนักคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพภาค 2 กรมสิทธิและเสรีภาพ กระทรวงยุติธรรมค่ะ คุณสกุลตรานนตรีนะคะ พร้อมด้วยกับเจ้าหน้าที่จากกองทุนยุติธรรม เมื่อวานนี้เดินทางมาพบกับคุณตาทองสุข พันชมพูอายุ 80 ปี แล้วก็คุณตาเดินจันทกลอายุ 70 ปี ถูกจับในข้อหาลักลอบตัดไม้พยูงในที่นาของตนเองค่ะ คือทั้งคู่ถูกตั้งข้อหาร่วมกันทำไม้หวงห้าม โดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงาน และมีท่อนไม้หวงห้ามที่ยังไม่ได้แปรรูป ไว้ในความครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ 12 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ ทางฝั่งผู้อำนวยการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพภาค 2 บอกนะคะว่า เรื่องนี้ทางกองทุนยุติธรรมก็พร้อมที่จะช่วยเหลือด้วยการจัดหาทนาย มาร่วมรับฟังปากคำในการให้ปากคำในชั้นพนักงานสอบสวนเพราะว่าคุณตาเนี่ยร้องขอทนายไป แล้วก็เตรียมเรื่องเข้าที่ประชุมเพื่อขออนุมัติจากผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามแล้วด้วยเรื่องของการประกันตัวนะคะ ก็ต้องใช้หลักทรัพย์เป็นคนละ1ขออภัยค่ะ ใช้หลักทรัพย์เป็นเงินคนละ 80,000 บาท รวมแล้ว 160,000 บาท ไปประกันตัวคุณตา รวมถึงให้ผู้ใหญ่บ้านใช้ตำแหน่งประกันถอนหลักประกันออกไปด้วยค่ะ
ซึ่งในวันที่ 16 เนี่ยพอเจ้าหน้าที่ทราบว่ามีคุณตาถูกจับ แล้วก็ได้ใช้ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านประกันตัว แต่คุณตานะเขาไม่รู้ว่าเรานะมีกองทุนยุติธรรมในการประกันตัวด้วย เราก็เลยลงมารับเรื่องในพื้นที่เอง แล้วก็อยู่ระหว่างเสนอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งเป็นประธานนะคะ พิจารณาในวันที่ 26 เดือนธันวานี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าอนุมัติว่าจะให้เงินประกันตัวคุณตาทั้งสองคนในวงเงิน 80,000 รัฐก็จะเอาวงเงินประกันตัวตรงนี้ไปวางประกันที่ศาลแล้วก็ให้ตัวผู้ใหญ่บ้านนะคะ เขาถอนหลักประกันออกมาเขาก็จะได้ไม่ต้องมารับผิดชอบตรงนี้ก็ให้รัฐดูแลแทน และส่วนที่สองก็คือจะมีทนายที่สู้คดีในชั้นศาล ก็ได้อนุมัติขออนุมัติไปพร้อมกันวันที่ 26 นี้เหมือนกัน ก็คือถ้าอนุมัติทั้งสองตัวก็จะได้2ส่วนก็คือจะมีทนายมาต่อสู้คดีให้1ส่วน แล้วก็มีเงินมาประกันตัวอีก1ส่วน
ครับส่วนในเรื่องคดีเองก็คงต้องให้ศาลเป็นผู้ตัดสินนะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าศาลจะสั่งฟ้องหรือเปล่าแต่ถ้าพูดถึงแล้วนะครับตามหลักคดีอาญาคือนอกจากจะมีการกระทำแล้วต้องดูในเรื่องของเจตนาด้วยนะครับถ้าไม่มีเจตนาความผิดเองก็จะลดหลั่นลงมาครับ
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าไม่ครบองค์ประกอบความผิดนะคะถ้าหากขาดเจตนาอันนี้ก็เป็นหลักการของกฎหมายอาญาอยู่แล้วเดี๋ยวต้องติดตามความคืบหน้าของคดีนี้ว่าท้ายที่สุดแล้วจะจบลงยังไงนะคะ
ครับ